เฮ้เฮ้มาม่ามาแล้ว หลายๆคนนะคะ อาจจะเคยได้ยินคำว่า lördag Ggodis แล้ว lördag Ggodis คืออะไร จริงๆ แล้วมันคือเหมือนธรรมเนียมของคนสวีเดนที่จะอนุญาตให้เด็กๆอ่ะกินขนมได้เฉพาะวันเสาร์หรือวัน อาทิตย์ หรือจะเริ่มตั้งแต่วันศุกร์เย็นก็ได้ ไม่ใช่เฉพาะเด็กอย่างเดียวนะคะ ผู้ใหญ่ก็เช่นเดียวกัน ก็จะกินขนมหวานเฉพาะวันเสาร์วันอาทิตย์ อ่ะรอช้าอยู่ใหญ่รีบไปซื้อขนมกันดีกว่าทุกคน แล้วจะบอกว่าสามีดิฉันนะคะ ชอบมากอะไรที่เป็นขนมหวาน ขนมขบเคี้ยวช็อกโกลงช็อกโกแลต คืออะไรที่มันไม่มีประโยชน์นี่นะคะ สามีดิฉันชอบค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่ากินแล้วมันมีความสุข คือ enjoy eating นั่นเอง เมาส์มาตั้งนานลืมบอกพิกัดร้าน ร้านชื่อว่าร้าน Go Banana อยู่ที่เมืองเวสเตโรสนะคะ เมืองที่อยู่นั่นเอง เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูว่าข้างในนะมีอะไรบ้างทุกคน คือเข้ามาแล้วตะลึงมาก เพราะว่ามันใหญ่มันกว้างมาก มีขนมทุกประเภท มีขนมหลายชนิดให้ทุกคนเลือกไม่ว่าจะเป็นลูกอมนี่คือทุกคนเรียงเป็นตับ ตับ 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 ตับอะทุกคนคือแบบยาวสุดหูสุดตา เลือกกันให้หนำใจไปเลยว่าจะกินอะไร คือกินให้ฟันร่วงทั้งปากไปเลยอะเอาพูดง่ายๆอะ ของมีแบ่งโซนชัดเจนมาก ไม่ว่าจะเป็นโซนขนมขบเคี้ยว โซนขนมช็อกโกแลต โซนลูกอม ลูกกวาด แล้วก็น้ำดื่ม คือมันมีทุกอย่างอะทุกคน อย่างเช่นเนี่ย ขนมฮาริบู ห้าซองสามสิบโครน รอช้าอยู่ใหญ่ เลือกมาสิคะห้าซอง อุ้ย คือชอบมากทุกคนกินหนุบหนับหนุบหนับหนุบหนับ แต่คำเตือนคำเตือนคำเตือน ต้องกินอย่างระมัดระวังนะคะทุกคน เพราะว่าอะไรที่มันเป็นของหวานเนาะมันก็ต้องเป็นอันตรายต่อสุขภาพเรา เพราะฉะนั้นคือต้องกินอย่างระมัดระวัง ไป ได้เวลาจ่ายตังค์ก็หมดไป หนึ่งร้อยยี่สิบ โครนได้มาเยอะมาก คือทุกคนจะบอกว่าราคามันถูกมาก คือถูกกว่าที่เราซื้ออีกาถูกกว่าที่เราซื้อตามในห้างซูเปอร์มาร์เก็ตปกติ ถูกจริงๆ แล้วเราอ่ะจะไม่ซื้อได้ยังไง จริงไหมทุกคน โอ้ย อยากเข้าไปในดงขนมทุกวัน เสบียงของเราเรียบร้อยแล้ว มื้อเย็นเราก็จัดการเรียบร้อยแล้ว Family Time ของพวกเราก็มาถึงแล้วนะคะ ก็คือเป็นเวลาที่เราใช้ทำกิจกรรมร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นดูหนังฟังเพลง อ่านหนังสือ แม้แต่กระทั่งเวลาปรับทุกข์ระหว่างสามีภรรยาว่า เอ๊ะ อาทิตย์นี้มันผ่านอะไรมาบ้าง ก็ถือว่าเป็นเวลาที่มีความสุขแฮปปี้กันทั้งครอบครัวนะคะ แต่วันหยุดทุกคนทำอะไรกันบ้างนะ มาเล่าให้กันฟัง มาแชร์ให้กันฟังได้นะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย